มาอีกเวทีหนึ่งจ้า คนสวยของเรา แต่งตัวน่ารักมาก เท่กางเกงลายเสือเลยค่ะ อุ้ยเสื้อตัวนี้คุ้นๆเนาะ ใครใส่นะ มีเหมือนกัน คนละตัวหรือเปล่า ไม่รู้ถ้าไม่ใส่พร้อมกัน ก็คิดว่าตัวเดียวกัน น่ารักอ่ะ ปายน่ารักมาก ลูกสาวแม่ เอ็นดู เอ็นดูตัวเอง เขาน่ารักอ่ะทุกคนนางเนาะไม่รู้จะพูดยังไงนางน่ารักจริง ๆ นางแบบว่า นางตะมุตะมิปากนิดจมูกหน่อยแล้วแบบ แต่งตัวแบบไหนก็รอดอ่ะ เออ แต่งตัวแบบไหนก็รอดค่ะไทยแลนด์โจโก้ของเรา ตัดภาพมาที่เราเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ชอบเสื้อ ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้สิ อันนี้มโนเอาเนาะก็นั่นแหละ อะไรเนี่ยบุ๋มสนุกมาก
เป็นการแล้วครับวันนี้เป็นการแล้วจอมโจรครับเนี่ย ดีดีเจอกันครับ
วงที่กินเบียร์เก่งขนาดนี้เป็นของคุณ
สวัสดีทุกคนด้วยจ้าสองมือขึ้นมาสูงๆได้หรือเปล่าจ๊ะเฮ้ยไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่างแต่ขอแค่เธอยังอยู่เคียงข้างคือสิ่งสำคัญ Let's go. เธอเข้าใจใจอยากคิดอะไรให้ดีถ้าเธอยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามไม่ยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่างแต่ขอแค่เธอยังอยู่เคียงข้างคือสิ่งสำคัญจะทำให้รักเราเป็นนานจะทำให้รักเราเป็นฝันดินแดนที่เราบ้านว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันตรงนี้ต้องดีกว่าเดิมพร้อมที่จะทำให้คำว่ารักตลอดไปตอบแทนให้เธอได้หัวใจคนนี้พร้อมที่จะทำให้คำว่ารักตลอดไปตอบแทนให้เธอได้หัวใจคนนี้ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่เคียงข้างคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นฝันดินแดนที่รกร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกัน 69ยังไหวหรือเปล่าจ๊ะ วันนี้มีดอกไม้มาฝากคนที่น่ารักกว่านี้ โอ้โห ยังตื่นเต้นตลอดเลย มีเวทมนต์ ให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่เคียงข้างคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นฝัน ดินแดนที่รกร้างว่างเปล่าสร้างด้วยกันตรงนี้ต้องดีกว่าเก่าจะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นฝันดินแดนที่รกร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันจะยากสักเท่าไรก็ไม่เป็นไรตรงนี้ต้องดีกว่าเก่า โอเคขอเล่นแล้วเห็นหน้าเวทีทุกๆคนเลยใครไม่ยกมือขอให้ไม่ได้แฟนกลับบ้านในวันนี้จ้ะ ว่า เออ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  yes sir yes sir yes sir มองบนท้องฟ้าเขียนทางเดินของเราเข้ามาข้างหลัง มองบนดวงจันทร์มีคนที่อยู่ ใจก็ลอยไป ถามว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด คนที่หัวใจออกตามหา มานานหากว่าวันไหนตรงเนี้ย ไม่มีคนที่ชื่นใจ อยู่ตรงไหนตรงเนี้ย ไม่มี บอกได้ไหมว่าเป็นกันอยู่ที่ใด อยู่บนดวงจันทร์มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหนเขาทำใจให้รักเขาหากันใจ แต่ทำไมยังไม่เจอ ในโลกนี้มีหรือเปล่าจะอีกยาวนานสักเพียงไหนแต่ฉันก็จะรอแม้ว่าจะนานเพื่อสักวันเราจะได้โอกาสหรือเป็นแค่ฝันไป